แล้วมาหาทาง โอ้ไปใส่แล้ว โอ้สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับ
ดาวกองไม้ ห้องนี่บอก
แม่นับสี่หาคนนี่สองคนคนหนึ่งก็มาเจอทาง
หนึ่งสอง
เปลี่ยนกาใหม่บ่
บ่ครับ
หรือขั้นใหม่
รถไอ รถเมีย
รถหลายขั้นเนาะเจ้า ผมมาสิมาแต่เบิดแล้วแต่เมื่อคืน ตัดคลิป ก็เลยโอ้ เมื่อยแล้วนอนไป ไปครับ ออกล่าครับผม ก็เริ่ม โอ้ยาลูกเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวไปบอกกันอยู่ไหมครับ หาบุญของหน่อย อากาศต้องเป็นใจครับผม มันบอกว่าช่วงนี้ โอ้ยลมครับลม วันนั้นหอบป่าพระโตโย เดี๋ยวรอติดตามลุ้นกันครับ สิหมานบ่เนาะ มาเด้อวันเลย กำลัง ผอป้า <laughs> รอมันนี่จักเขาได้ ไม้เหรอ กำลังมาเห็นเงาป้าครับ จักต้นหน่อยต้นใหญ่เลย กับป้าคือกันล่ะ เดี๋ยวต้นมึงจะเข้าครับผม มาเป็นกลุ่มอ่ะ ลมแห้งครับวันนี้ ไอ้ตาว่าป้าหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ <laughs> เงียบกริบเลยมื้อนี้ หมานแต่ผู้ยกยอกับแหล่ะครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งนำกันครับผม โอ้ ครับ เป็นกลุ่มขึ้นมาอ้าปากจงป่อง มันก็บ่ใหญ่เนาะ ปลาเกือ ปลาเกือแฮงเหงาๆ อยู่ ซัดไปเลยล่ะ โอ้ โดนเนาะ โดนเด้อนะ โอ้ ใส่สวยซะหน่อย แน่นอนครับ มาแล้วครับ จารต้าของผมเนี่ย ตัวแรกเลย ใส่สวยพร้อม เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง โดนหางครับ <laughs> ถืกหาง ตัวบ่ใหญ่ โดนอีกแล้วครับคุณ แน่นอน หาเลือกตัวใดใหญ่ก็บ่คือเด้ ยิงไป ยิงให้ตากลับไปตากแดดวะ 3 นิ้วเนาะ โอ้ มันลมเนาะ มาเลิกคักว่ะ เดี๋ยวก็หน่อยพอปลาครับ โอ้ มันหลาย ใส่ตากแดดครับ แต้มแรก โอ้ มาเลยครับ เลิกอีหลี มาเลิกขนาดครับ เพื่อเป็นฝ่ามือกว่าพุ้นนะ ใส่สวยอยู่ตัวนี้ ไอ้ตา ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ ได้แก้เหงาอยู่ นี่ 3 ตัวโลครับ ไซส์นี้ นะครับ แต้มสองครับ ขึ้น 3 ตัวโล อ้วนตับ อยู่เลิก มาเลิกก็เสียเลย ลมมาเถื่อ โอ้โห คุณครับ มาแล้วเป็นหมู่ใหญ่เลย เดี๋ยวรอจุ่มดีกว่า ตั้งป้อมรอเลย แหม มาโผล่มันหลบแล้ว เหยียบ โอ้ย คือหลายโพด คือ ไป บ่ใหญ่อะ ปลาเกลือ โอ้ ถืกสองเฉยเลย เอ้า บัดนี้ ปลาทูก็มาครับ ปลาทูก็มาครับ โอ้ย เนี่ยเบิ่งบ่ใหญ่ แต่ว่ายิงขึ้นมาใส่งามอยู่ ใส่พอได้ตากแดดอยู่เด้ นะครับ ปลาทูครับ ปลาทู โอ้ย เอามันขึ้นไว้เนี่ย โดนครับ เก็บหมดครับ ซัดอย่างเดียวครับซัดอย่างเดียว อันนี้ป้าหายาครับ ลมแห้งครับ โอ้แห้ง สวยเบิด โอ้ใส่สวยเลยครับ แนมเบิ่งที่จังบ่ใส่บ่งามครับ ตัวนี้หน่อยยิ่งขึ้นมาใส่สวยครับ เด้อ3 ตัวโลเลยครับ อย่าไปเขินครับผม มาไกลๆเลยครับ มาไกลๆเลย ไกลเลยครับ ใส่ก็ได้ครับผม ใส่สวย นี่ครับ ใส่สวยครับ3 ตัวโล ใส่สวยครับผมกลางสวนครับ สวยนะครับ กลางโตเลย ครับ ดอก 30 เซน เดี๋ยวครับ นั่นครับ พวกจารต้ากับน้าแหลก โอ้ น้าแหลกก็มาเด้อนี่ น้าแหลกทีมงานของเราครับ คนผู้ดวงดีครับ ถืกเบอร์ทางเสือสิงห์เหนือเสือ กำพอลงนี้ อย่างงามครับ แน่นอน ใส่กันอยู่ปังปังอยู่ พอได้แก้เหงาอยู่ครับมื้อนี้ โอ้ย เพื่อสิได้มาพ้อครับ เลาะจักเท่าใดหมาย โอ้ อยู่เลิกครับ บ่รู้เลยว่าใหญ่หรือน้อย เห็นแต่เงาครับ เห็นแต่เงาชัดเลยครับ โอ้ บ่ถืกครับ ให้สวยครับ โอ้ มันไปแล้ว โอ้ย เหลือกูบาท ไปครับ ดอกนี้ สวยครับ มาลงแรง ไปครับผม คาที่เลย โดนติดปลายครับ ครับ 3 ตัวโลครับ ดูกระดูครับ เดี๋ยวไปคืนครับผม 3 ตัวโล อะไรครับ มาไม้ใหม่เหรอครับ มือนั่นเงียบแล้ว เอาแล้ว ไม้ใหม่ครับ มาใหม่ครับ ครับ นั่นน่ะ เอาไป ทันบ่ โอ้ย บ่ทัน เอ้า ถืกเสย ถืกเสย ก็จะเป็นบ่ทันเดียวกันนี่ อ๋อ เออ
ปลาน้อย
แม่น
ปลา แม่น ปลาน้อย โต
ตัวนี้นะ ตัวบ่ใหญ่ ปลาตะเพียน มันก็เลยเบิ่งตัวใหญ่ มันสี มันขาวไง มันเหลื่อมอะ โอ้ ปลาตะเพียนใส่ โอ้ย ใส่ทอดอยู่ <laughs> สีขาวไง เลยเบิ่งคือจังตัวใหญ่อะ มันเหลื่อม เออ น้อยวะทีนึง อะไรเดี๋ยว เดี๋ยวผม เต็มกล้องแล้วบ่ <laughs> อยู่ข้างหน้าครับ อยู่ข้างหน้ากับมีหล่องนี่ครับ มันบ่ล่ม ข้างหน้ามันอาบลม นั่น เอาเลย ขึ้นสูงอยู่เลยนะขึ้นผิวน้ำเลย ปลาเกลือ ยิ่งตรงหมดนั่นละตายเลยแน่นอนครับ มารอบนี้ แม่น ขนาดครับ ตายเลยวันนี้
เดี๋ยวสปีดโบ๊ท
มันบ่ใกล้หรอกก็ได้อยู่นี่15 เมตร15 เมตรกว่าอยู่นี่15 16เรียบร้อยเลย โอ้ โอ้อยู่ลึกครับ แต่มันขึ้นลอยคือยังของเจ้ามันก็ โอ้ รถกระซันเลย ร่มก็แห้ง ไม่บ่ได้ยิงครับ บ่ถือโอ้ ยังเงิด เลิกอุบา ย่างมันขึ้นสูงก็เปิดกล้อง สัตว์พุ่นพุ่นไอ้ป้าพุ่นพุ่น ดำดำอยู่ โอ้ตัวนี้บักง่ายเลยอ่ะ พุ่น ลองมาเต็มเลยพุ่น อู้ผุนว่าบอกใกล้ๆเนาะ เออ นะเสียดายตัวหายนะ ใกล้ๆไง ขึ้นผู้หัวไกลๆเลย คือใส่เครื่องโลเลยอันหนึ่งนี่ เออ อยู่เลย ใส่แล้วก็มา นิ่ง นิ่ง นิ่งตัวไก่นี่ก็ ตัวต่ำๆ ลมมาก โอ้ย ไม่ได้ยิงดอก หาลมเศร้า โดน ครับ โอ้ เป็นหลังเขียว เป็นมันตัวใหญ่ ครับ เห็นแต่มาหลังเขียว แต่มันตัวใหญ่ครับ เห็นครับ เดี๋ยวมันหลอดท้อง เพื่อหลายโพด เออครับ มื้อนี้ก็สิเพาะกลับแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานครับ นี่ครับผลงาน ผลงานกับพอได้อยู่ครับ ก็สิ 10 กว่าโตอยู่ครับ ก็นี่ผมก็สิให้ไอ้ตาที่มาจากไกลนะครับ ทีมงานเอาไปเบิดเลยนะครับ ผมก็สิให้กลับ ให้เราเอากลับเบิดเลย โอเคครับผม แล้วครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็สิกลับกันแล้วครับ ก็สิแยกย้าย นี่ปลาผมได้รุ่นก็ 3 ตัวโลครับ ผมก็สิให้ไอ้ตาที่มาจากทางไกลครับ เอากลับเบิดเลยครับผม
ขอบคุณครับ นี่เต็มถัง เต็มถัง
เต็มตัวครับ
เจ้าของยิงบ่ได้เลย
ครับ หมานคือเก่าครับผม ในก็ฝากติดตามผลงานทิดแหนมแล้วนะครับผม ครับ
ไม่แห้วนะจ๊ะ
ไป